คอกงัวแห้งขี้งัวแห้งทั้งปีแม้มีฝนค่ะพี่น้อง อี พี นี่ก็เป็น อี พี ที่สี่เนาะสำหรับเรื่องของงัวแห้งขี้งัวแห้งทั้งปีนะคะ ตรีฮักเกษตรค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่านะคะคลิปนี้ก็จะเป็นอ่าเรื่องคอกงัวแห้งขี้งัวแห้งทั้งปีแม้มีฝนนะคะก็จะเป็น อี พี ที่สี่ที่เฮาอยากมานำเสนอนะคะพี่น้อง ก็คือเก่าค่ะพี่น้องวิธีการเฮ็ดจังใดให้ คอกงัวเฮานี่แห้ง อ่าขี้งัวเฮาแห้งทั้งปีนะคะถึงแม้จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วเนาะจะสังเกตได้ว่าช่วงหน้าฝนนี่จะเป็นช่วงที่อ่าคอกงัวแต่ละคอกงัวนี่ถ้าเป็นคอกบ่ว่าจะคอกพื้นดินหรือว่าคอกแบบเทพื้นนะคะพี่น้องถ้าการจัดการบ่ดีนี่คือมันจะชื้นจะแฉะนะคะแล้วก็จะอาจจะเฮ็ดให้งัวเฮานี่เจ็บป่วยได้บ่ว่าจะเป็นอ่าโรคเท้าเปื่อยหรือว่าโรคโรคไข้สามมื้อเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือสาเหตุมันก็จะมาจากคอกเป็นส่วนหนึ่งนะคะพี่น้อง อ่ามื้อนี้เฮาจะมาเพิ่มเติมในเรื่อง อ่าการเฮ็ดจั่งใดวิธีแก้ไขแนวใดให้คอกงัวเฮานี่แห้งอยู่ตลอดปีขี้งัวเฮาแห้งอยู่ตลอดปี จากคลิปที่แล้วเฮาได้เสริมก็คือเรื่อง อ่าการตัดหญ้าบริเวณรอบๆข้างด้านข้างของ คอกงัวนะคะซึ่งเป็นการเปิดทางที่ให้แสงแดดจะสังเกตเบิ่ง ฝั่งด้านด้านหน้าที่ อ่าที่เฮาได้ โกยขี้งัวเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะมันจะมีแสงแดดนะคะช่วงเวลาบ่ายๆนะคะแต่ก่อนก็คือมันมีหญ้าที่คลุมอยู่บริเวณ ด้านนั้นนะคะแดดจะบ่ส่องถึงนะคะพี่น้อง แล้วก็ตรงจุดนี้ก็คือเป็นเป็นจุดของแม่ถุงเงินที่เฮาเอาแม่ถุงเงินมาไว้ช่องนี้นะคะพี่น้องการแก้ปัญหาของเฮาแม่ถุงเงินนี่จะเป็นงัวที่ ตัวใหญ่กว่าหมู่ในในคอกเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะแดดจะส่องถึง ก็คือมีการตัดหญ้าออกแล้วก็เอาเถา เถาหญ้าหรือว่าเถาในส่วนของ อ่าใบตำลึงนะคะพี่น้องที่มันคุ้ม เลื่อยขึ้นกับอ่ามุ้งเขียวของเฮานะคะพี่น้องเอาออกเพื่อที่จะเปิดทางให้แสงแดดมันส่องลงมาถึง พื้นคอกนะคะพี่น้อง แล้วก็ตรงจุดนี้ก็คือเป็นแม่ถุงเงินเงินอยู่เนาะคือจังเฮาเว้าให้ฟังแม่ถุงเงินอยู่นี่โดยลักษณะของเพิ่นก็คือจะโตใหญ่กว่าทุกโตนะคะแล้วก็ การกินการขับถ่ายของเพิ่นนี่ก็จะหลายกว่านะคะเฮ็ดให้พื้นบริเวณที่เพิ่นอยู่ช่องที่เพิ่นอยู่เนี่ยคือแฉะนะคะพี่น้องแฉะกว่าตัวอื่นเนาะ เนี่ยค่ะเบิ่งติล่ะค่ะ เนี่ย น้องเมษาก็บ่ปานใดค่ะพี่น้องน้องเมษาบ่ปานใดก็จะมีแค่จุดที่เพิ่นยืนแค่นั้นนะคะ อ่าสิ่งต่อมาที่เราแก้ไข อ่าณตอนนี้ก็คือ เราจะเปิดช่องนะคะ จากที่ สองมื้อที่ผ่านมานี่เฮาเอาในส่วนของน้องนับตังนี่นะคะพี่น้องเอาย้ายย้ายแม่ถุงเงินไปไว้ช่องแรกที่มันแห้งๆที่ที่น้องนับตังอยู่นะคะพี่น้องเอาแม่ถุงเงินย้ายไปไว้ช่องแรก กับน้องนับตังนะคะให้เพิ่นอยู่นำกันเพราะว่าอ่าแม่กับลูกเพิ่นนี่จะบ่ จะบ่ค่อย บ่ค่อยหยอกกันบ่ค่อยบ่ค่อยแย่งหญ้ากันนะคะพี่น้องเฮาก็เลย เอาไปไว้ช่องเดียวกันเพื่อหยังก็เพื่อที่จะให้ ช่องที่แม่ถุงเงินอยู่นะคะพี่น้องเฮาจะเคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะให้แดดส่องถึงแล้วก็ อ่าให้พื้น ให้ขี้งัวมันแห้งว่าซั่นซะค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเพิ่นย่ำอยู่ซุมื้อนี่คือเพิ่นขับถ่ายลงไปซุมื้อเพิ่นเหี่ยวลงไปซุมื้อนี่ก็ มันก็บ่แห้งจักเทื่อแหมค่ะพี่น้องเฮาก็เลยเปลี่ยน อ่าเอา แม่ถุงเงินย้ายไปไว้ช่องแรกกับน้องนับตังนะคะสองมื้อที่ผ่านมาเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มาเปลี่ยนอีกค่ะพี่น้องเฮาเฮาเห็นแล้วว่าส่วนใดที่เฮาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะเฮ็ดให้พื้นคอกเฮานี่ แห้งอยู่ตลอดปีได้ก็คือ หลังจากที่เฮาเฮาเอาแม่ถุงเงินเนาะปรับเปลี่ยนไปไว้ช่องแรกแล้วที่นี่น้องนับตังบัดนี้ น้องนับตังกับน้องเมษานี่เพิ่นก็จะบ่ค่อยหยอกกันนะคะแล้วก็จะบ่ค่อยแย่งแย่งกินหญ้ากันนะคะพี่น้องเฮาก็เลยได้เอาน้องนับตังนี่ไปไว้ช่องสุดท้ายซึ่งช่องสุดท้ายตรงประตูนะคะประตูเชื่อมต่อ ระหว่างน้องเมษาไปหาน้องนับตังช่องสุดท้ายนี่เฮาจะเปิดไว้นะคะเปิดไว้เปิดไว้เพื่อหยังก็เพื่อที่จะให้ อ่าในช่วงที่เพิ่นกินหญ้า ก็ให้เพิ่นอยู่คนละช่องนะคะพี่น้อง เฮาจะเอาหญ้าใส่ทั้งสามช่องนะคะหลังจากที่เพิ่นกินหญ้าอิ่มแล้วเนี่ย อ่าน้องนับตังนี่จะสามารถที่จะย่างมานอนในช่องของน้องเมษาได้นะคะพี่น้องอันนี้คือแนวทางการแก้ปัญหาของเฮานะคะ เพื่อหยังก็เพื่อที่จะพื้นที่ในช่องที่สามที่มัน มันเปียกมันบ่ทันได้แห้งอยู่นะคะพี่น้องซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มที่จะพงๆแล้วล่ะค่ะพี่น้องเนื่องจากว่าแดดส่องถึงแล้วนะคะ มันก็เริ่มที่จะดีขึ้นกว่า สัปดาห์ที่แล้วอยู่นะคะ อ่าเห็นบ่คะพี่น้อง ถ้าเฮาตีกันคอกไว้นี่ก็คือ อ่างัวเพิ่นก็จะบ่ได้แย่งอาหารกันกินบ่ได้แย่งหญ้ากันกินนะคะมันก็จะดีสำหรับ อ่าหญ้า งัวตัวน้อยก็จะกินอิ่มงัวตัวใหญ่ก็จะกินอิ่มเพราะว่าการให้หญ้าของเฮาก็ให้ตามปริมาณ อ่าตัวงัวนำเบิ่งตัวงัวนำนะคะพี่น้องตัวใหญ่ก็ให้หลายตัวน้อยก็ให้ลดหลั่นกันลงมานะคะพี่น้อง นี่นะคะ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาของเฮา อ่าสำหรับช่วงช่วงที่ฝนชุกเนี่ยค่ะพี่น้องก็คือการปรับเปลี่ยนนับจาก เอาแม่กับลูกเพิ่นมาไว้ ช่องเดียวกันเพื่อที่จะปล่อยช่องช่องที่สามที่มันแฉะแห้งเนี่ยให้มันมีโอกาสที่จะ คอกแห้งขี้เพิ่นแห้งนะคะพี่น้องเพื่อเราจะได้โกยมาออกมาไว้นอกนอกคอกนะคะ เนี่ยค่ะเห็นบ่คะพี่น้อง เราก็โกยออกมาไว้ทุกมือทุกมือค่ะบริเวณเนี่ยตรงจุดใดที่เพิ่นนอนเนี่ย คิดอ่า ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะคอกเฮานี่ อ่าสมมุติว่าเป็นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความยาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ให้ให้มันมีจุดที่งัวเพิ่นมานอนได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของความยาวแต่ละช่องนะคะพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่คะ แม่ถุงเงินกันก็จะเหี่ยวหลายนะคะ จะสังเกตเบิ่งว่าคอกมันจะแฉะโดยเฉพาะตรงจุดที่เพิ่นยืน กินหญ้าอยู่ล่างนะคะพี่น้อง อ่าเพราะฉะนั้นตรง ด้านหลังเพิ่นนี่เราต้องเคลียร์พื้นที่ให้มันแห้งอยู่ตลอดนะคะพี่น้องเพื่อที่จะ ช่วงเวลากลางคืนเพิ่นจะได้นอนเต็มอิ่มนะคะเพราะว่าถ้าคอกเปียกนี่คือโอกาสที่จะเฮ็ดให้งัวเฮาจ่อยนี่ก็มีค่อนข้างที่จะสูงเลยล่ะค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะเคล็ดลับที่เฮา นำมา เว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งเลยนะคะพี่น้องว่า คอกงัวเฮาถึงแม้ว่าเฮาจะบ่ได้เทพื้นเป็นพื้นปูนนะคะเนื่องจากว่าจุดเริ่มต้นของเฮาก็คือต้องการความ ประหยัดลดต้นทุนนะคะเนื่องจากว่าทุนเฮาบ่ได้หลายเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า งัวเฮาก็ เลี้ยงเป็น บ่ได้เลี้ยงเป็นธุรกิจเพื่อที่จะขายนะคะณตอนนี้เนาะก็คือเฮาเลี้ยงเพื่อที่จะขยายพันธุ์เฮาก็ บ่จำเป็นที่จะไปลงทุนอิหยังมากมายนะคะอันใดประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเห็นบ่คะ ส่วนที่เฮาโกยมาไว้ข้างหน้านี่ก็คือมันอยู่ในร่มอยู่แล้วฝนบ่สาดมันก็จะแห้งส่วนที่เฮาโกยมาไว้ข้างหน้านี่คือมันแห้งสนิทแล้วเด้ค่ะพี่น้องงัวขี้งัวแห้งแล้ว ส่วนที่อยู่ช่องที่สามนั่นก็คือเฮาจะปล่อยให้แดดส่องถึง ช่วงนี้อาทิตย์นี้ก็คือน้องนับตังมาอยู่เพิ่นจะมานอนกับอ่าน้องเมษาหลังจากที่เพิ่นกินหญ้าแล้ว ก็จะเฮ็ดให้พื้นที่ตรงนั้นมันมีโอกาสที่จะแห้งเร็วนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เปลี่ยนสับเปลี่ยนแม่เพิ่นมาอยู่ช่องแรกก็คือ คอกบริเวณช่องนั้นก็จะเชอะแฉะแล้วก็จะเปียกอยู่ตลอดเวลาคอกเพิ่นก็จะบ่แห้งนะคะ แล้วก็จะเป็นอ่าแหล่งเพาะพันธุ์ของ ทั้งยุงทั้งแมลงวันไข่ใส่ขี้ใส่ในส่วนของขี้งัวที่หมักหมมอยู่นะคะพี่น้องก็เป็นปัญหาเฮ็ดให้การเกิดเชื้อโรคมาสู่งัวของเฮานะคะเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้จะ เลี้ยงวัวแบบยืนคอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเลยล่ะค่ะ แต่ว่างัวเฮาก็บ่ได้ บ่ได้มีความเครียดนะคะ เฮาก็พยายามที่จะ เฮ็ดให้เพิ่นบ่เครียดนะคะ เฮ็ดแนวใดก็คือ หนึ่งก็คือการสะสางของงัว ให้มีความแห้งนะคะ พอมันแห้งแล้วเพิ่นมีจุดใดที่เพิ่นสามารถที่จะนอนได้ นอนเต็มอิ่มในเวลากลางคืน มันก็ งัวเฮาก็บ่ได้เกิดความเครียดนะคะพี่น้อง ถึงแม้ว่าเพิ่นจะอยู่ในคอก อ่า เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ เฮาจะ เฮาจะสังเกตได้แนวใดว่างัวเฮานี่เครียดหรือบ่เครียดก็คือ เบิ่งจากการที่ ถ้าสมมุติว่าเฮาไปใกล้ๆเพิ่นเนี่ย ความร้อนเนาะ ถ้าอากาศร้อน หรือว่างัวเพิ่น งัวเพิ่นเครียดนี่ เพิ่นก็จะหงุดหงิด เพิ่นก็จะ กระฟึดกระฟาดใส่เฮานะคะพี่น้อง แต่ว่านี่ก็คือ อ่า เพิ่นกินหญ้าแบบ อย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะพี่น้อง นี่เห็นบ่คะ ช่องที่สามนี่คือมันจะมีขี้งัวที่มันเริ่มที่จะพงแล้วล่ะค่ะพี่น้อง สีผงๆแล้ว เนี่ยเห็นบ่ เฮาเคลียร์พื้นที่ด้านข้างออก แต่ก่อนก็คือมีเถา พี่น้องหลายๆคนทักเนาะ แต่ว่าก็คือจังว่าล่ะค่ะ เนื่องด้วยเวลานำเนาะค่ะ เฮาก็อยากเคลียร์อยู่ แต่ว่ามันก็ฝนตกชุกนำทุกมื้อนำนะคะพี่น้อง เฮาก็เลยบ่ได้มีโอกาสที่จะเคลียร์นะคะ แต่ว่าเฮาเคลียร์ออกแล้วนี่คือ คอกเฮาก็จะเริ่มแห้งนะคะ หลังจากที่อ่าขี้งัวตรงช่องที่สามแห้งแล้ว เฮาก็จะเคลียร์ออกไปไว้หน้าคอกนะคะ ก็เป็นการแค่แก้ไขปัญหาระยะยาวเลยล่ะค่ะ นี่นะคะพี่น้อง ก็เป็นเคล็ดลับที่ดีที่เฮาอยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ มันเฮ็ดบ่ได้ยากนะคะ เพียงแต่แค่ว่า เฮาแก้ไขให้มันตรงจุด เฮามองปัญหาให้มันออก แล้วก็เฮาก็จะสามารถแก้ไขให้มันตรงจุดได้นะคะพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่คะพี่น้องผลลัพธ์ที่ออกมา คอกงัวเฮานี่ก็ เกลี้ยงแปนเลยล่ะค่ะ อ่า คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่มือใหม่ที่เริ่มที่จะเฮ็ดคอกงัว ถ้าสมมุติว่า อ่า เป็นคอกงัวแบบพื้นดิน พื้น พื้นดินที่บ่ได้เทพื้นปูนเนาะพี่น้องเนาะ แนะนำว่า เฮายกสูงแล้ว เฮาเอาดินมากองให้มันสูงกว่าพื้นดินปกติแล้ว อันนี้ก็คือข้อแรก ข้อที่สองคือดินที่เอามาเฮ็ดคอกงัวนี่ให้มัน ให้มันแกนในจักหน่อยนะคะพี่น้อง อาจจะเป็นดินโพนก็ได้นะคะพี่น้อง เพื่อหยังกะเพื่อจะสะดวกในการทำความสะอาดนะคะ